นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ พาหุง สะหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุญชิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวากิจักขะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ธาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะ กัตถะมุทะรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุตตะวะจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ สัจจัง วิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะกัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเกนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชยมังคลานิ ทุคคาหะทิฏฐิภุชเขนะ สุทัฏฐหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะ วิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โย วาจโน ทินะทิเน สะระเต มะทันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะไมยะ นะโร สะปัญโญ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุ เต ชยมังคลัง ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโฆรัสสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุญชิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชยมังคลานิ Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, วัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง คลีเมขลัง อุทิตโฆรสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุญชิตสัพพะรัตติง โฆรัมปนาลวกมาขมทัตถยาคัง ขันตีสุทันตวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ นาลาคิริง คชวรัง อติมัตถภูตัง ทาวาคิจักขมัสสนีวสุทารุณันตัง เมตตัมปุเสกวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ กัตวานะ กัตถมุทรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุตตวจนัง ชนกายมัชเช สันเตนะ โสมวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ สัจจัง วิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปจริโต ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิตัวปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติติภุชเกนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย หากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเว นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิ ภวันตุเต